โอ้โอ ฮัลโหล
Oh,
อ่าได้ยินเสียงอะไรอ่ะ
yeah. Wait,
ไม่นะอุ้ยเหล็กตรงนั้นอีก สองอันนะ
we don't have to start the day yet.
ตรงนั้นอีกตรงหนึ่งอ่ะ
I just wanna stay,
โอ้เยอะมากเลยโอ้ สวัสดีจ้าแมว
even if we run late.
เอ่อเดี๋ยวนะ
This morning, let's take our time.
แป๊บนึง โอ้ผมกลัวตกจังเลย
Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more.
โอ้เจ้าเหมียว
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much.
มันผมได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง
All I want is sleeping on a Sunday.
ในคลิปอาจจะไม่ได้ยินนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไม
The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by? What a long night,
มันเสียงอะไรเนี่ยฮะ
the week was dragging by. I deserve a morning for myself and I.
เออช่างมันเถอะเออปล่อยมันไปเถอะ หวังว่ามันจะไม่ฆ่าเรานะ
Mm, yeah. Proud of my work, I turned it around.
หวัง ว่า
I'm burning the fuse, I don't wanna burn out. Gotta stay mindful, right? Nobody's calling me, so what's the rush?
อ้าวสวัสดีโกเล ม
Who's waiting?
ผม ผมกลัวแบบว่าแบบ
Who's waiting? Ask for much.
มันจะฆ่าผมนะ อย่าตกนะ
All I want is sleeping on a Sunday.
เหล็กมาเพื่อบล็อกเดียว what the fuck
The morning can put the day on hold.
what the fuck เลย
And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane.
แล้วข้างล่างก็มีใช่ไหม จะไงกัน
We can save our energy for harder days.
ผมก็ผมจะค่อยๆเดินนะฮะอันตราย
Stay a minute or just wait until Monday.
นั่นไงผมว่าแล้วไอ้ตัวนั่นไง
Can we just stay in bed and watch the world go by?
มันจะฆ่าผมไหม เนี่ย ชิบหายแล้วทุก คน
Go on by.
เดี๋ยวผมขอไปสู้กับมันแป๊บนึงนะ
Take your time.
เฮ้ย
The world can wait for an hour of yours we can afford. Lying in bed and locking the door.
ไม่ยิงเราเหรอ เอาจริงดิ
What's one morning late enough?
ไม่ยิงเรา
It's sleeping on a Sunday
ฮะ มีสองคนเองเหรอ
when nobody's waiting on a call.
แล้วพวกนาย
And if we want a sun ray,
พวกนายหายไปไหนกันหมด
you know we can pull it from the window pane.
พวกของนาย ฮะสองคนจริงเหรอ
We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday.
ถ้าเราตี หัวหน้าจะเป็นไรไหม
Can we just stay in bed and watch the world turn a Sunday?
ลง ไป
But nobody's waiting on a call.
หายไปไหนแล้ว
And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane.
โอ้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 ตกใจ
We could save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday.
นี่ไง ไอ้โฮ่โฮ่นี่
Can we just stay in bed and watch the world go?
เออ เอาเป็นว่าอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่าฮะ เราไปขุดเหมืองของเราดีกว่า มันไม่ทำร้ายเราหรอก ละมั้ง <laughs> แต่ว่าเหล็กเมื่อกี้อยู่ไหนอะ เอ้า เชี่ย เอาเหล็กเมื่อกี้หาย เอาอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ ผมกะเลยประมาณนี้ ใช่ไหม ใช่ไหม อ๋อ นี่ไง ต่อ ต่อสิ เออ โอ้ย เสียวตก <laughs> เสียวตกไม่ใช่หรอก โอ้โห อย่างสูงเลย โอเค น่าจะหมดแล้วนะ เฮ้ย ทอง ทองตรงไหนละมันฐาน ดูยังให้เป็นทอง <laughs> อะไรอ่ะ เด็กตรงนู้นมีอีกฮะ แต่ว่า เราต้องต่อทางเราจะขึ้นไป แต่ถ้าขึ้นไปมันไม่มีทางเดินนี่สิ แย่ว่ะ ไม่เป็นไร ทุกคนเราต่อทางไปก็ได้ ถ้าคลิปนี้มีเสียงรบกวน หรือว่าเสียงอะไรต่างๆที่เป็นแบบเข้าในคลิปผมก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ เอาหมด เอ้า หมดเฉย <laughs> หมดเฉย เราขุดไปเลยไหม เราจะทำทางอ้อม ไม่รู้ขุดแล้วอะ <laughs> โอ้ หินงอกหินย้อย แต่ก็อย่าไปยุ่งกับมันฮะ ถ้าหล่นใส่หัวนี่คือ เฮด เฮดช็อตเลยนะ มีเหล็กตรงไหนอีกไหมครับ น่าจะเหมืองข้างล่างปะ น่าจะเป็นเหมืองข้างล่างที่จะมีเหล็กแต่ว่า ครั้งก่อนผม อุ๊ย ครั้งก่อนผมสำรวจไม่หมดไง เออ แล้ว แล้ว แล้วเราจะเป็นยังไงอะ แล้วตอนนี้ก็ไม่มีน้ำด้วยนะชีต ต้องขึ้นข้างบนนะ ถึงไหม ไม่น่าถึงแฮะ อ๋อพอดีเป๊ะเลย อย่ายิงเราใช่ไหม อย่ายิงเรานะ อย่านะ เรื่องหัวหน้าเองไปไหนอะ อย่าบอกว่าหัวหน้าเองตกตายแล้วนะ <laughs> เอาจริงดี เราคิดว่าเราอยู่ข้างบนนานกันไปแล้วนะฮะ เราจะลงไปข้างล่างเหรอ อืมที่ลงไปได้นะ ทำไมเราไม่เดินไปตรงนู้นแล้วโดดวะ เชี่ย อย่าตกนะ โคตรเสียว อ๋อไม่ใช่ กาเวลเหรอ ไม่กาเวลมันจะตก ไอ้บ้า มันจะ มันไม่เหมือนบล็อกธรรมดา ผมวางอะไรตรงนู้นอีก โอ้ยเจริญ เอาละ อย่าตกนะ อย่าตก อุ้ย โคตรเสียวเลย อีกแล้วอ่ะ อะไรนักหนาของมึงเนี้ย จะมืดอีกแล้วทุกคน สวัสดีเจ้าแมว อ้าวสวัสดีเจ้าหมู ไปไม่ได้วะ ถ้าโดดลงก็กลัวตก อ่า ขอนอนตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยว ขอต่อนิดนึง เผื่อแม่งตก ไอ้เหี้ยนั่นไง ตัวอะไรตกมาเมื่อกี้เนี่ย ฉันคิดไปเอง อ่ะ เอ้า นอนเฉย ก็นอนสิ เราจะเก็บหินพวกนี้ไปด้วยดีไหมเนี่ย ไม่ดีกว่าปล่อยให้มันอย่างนี้เนาะ ให้มันเป็นธรรมชาติของมันละกัน มึงเยอะจังกูถามจริงเหอะทาง เอาอันหนึ่งร่วง เออตัวช่างเหอะ เดี๋ยวเราไปต่อละ เจ้าหมู เจ้าอยากลงไปข้างล่างไหม เรื่องข้างล่างก็แลก copper ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวค่อยกลับมาเอา แต่ไม่รู้จะตอนไหน เอ้า เลเวลตกไปข้างล่างอะ ชีต ทางนั้นเราสำรวจมาแล้ว แสดงว่าลาวีนนี้มันมีถ้ำอยู่ เฮ้ย ตรงนั้นไง เดี๋ยวไปสำรวจตรงนั้นดีกว่า เอาล่ะ ลงดีๆ โอ้โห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 โคตรเสียวเลย ลงแบบสโลว์เลย เสียงอะไรอ่ะ จะทำให้ฉันกลัวสิ เอ๊ะ เมื่อกี้ว่า ตรงไหนวะ ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้จะเป็นถ้ำ น้ำนี่ ผมได้ยินเสียงซอมบี้ แต่พวกเองอยู่ไหนกัน อันนี้เราเราเราน่าจะสำรวจแล้วใช่ไหม ผมว่าน่าจะใช่ว่ะ โอ้ยน้ำ ผมได้ยินเสียงซอมบี้อ่ะ ชิบหายแล้วทุกคน สวัสดีเจ้าแมว ตรงนี้แล้วก็มาแล้ว เราจะมาทำไมอีกเนี่ย นั่นน่ะสิฮะ โอ้ เหล็กตรงนั้นก็มีนี่หว่า เพิ่งจะเห็นฮะ ฉีด อุ้ยใกล้ลาวาจัง รู้สึกเสียวไงไม่รู้อ่ะ นี่ถ้ำตรงนี้ก็ อ๋อ ถ้ำตรงนี้ไปได้ โอ้หิน หินงอกหินย้อยเยอะเลย โอเคฮะ เดี๋ยวผมแบบว่า เออ เอ้ย ผมคิดว่าผมน่าจะฟาร์มแถวนี้สักพักก่อนแล้วกัน pickaxe เราก็ไม่ได้เอามาสำรองด้วยสิ เฮ้ย เหล็กอยู่นี่อย่างเยอะเลย คอละกาเวลจะตกนะ please อ๋อไม่มี อ่า ขุดเหล็กแล้วเจอ copper คืออะไร What the ขุดเหล็กแต่เจอ copper ได้ทั้ง copper ได้ทั้งเหล็ก อ่า คืออะไรอ่ะ แล้วอย่างเยอะด้วยนะประเด็น ยังมีอีกฮะ โอ้โห เยอะเกิน ลาวาปะเนี่ย ทำไมมันมีไฟ ลาวาชัวร์เนี่ย โอเค เราจะมาตรงนี้ โอ้โห เชี่ย น้ำอย่างเยอะเลย โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ โอ้นี่เสียงเหมือน creeper อย่าบอกนะว่า <laughs> อย่าบอกนะว่า creeper อะ นั่นไง อือหือ <laughs> นี่นายมาถูกจังหวะจริงๆ แต่รู้สึกว่า creeper เวอร์ชันใหม่เนี้ยน่าจะแบบระเบิดน้อยลงปะ ประมาณว่าแบบ แรงมันแรงระเบิดมันน้อยลงอะ ไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนนี่บึ้มแบบโอ้โห พื้นที่กระจุยกระจายใหญ่เลย แต่อันนี้ไม่ค่อย แสดงว่ามันน่าจะนี่แหละละมั้ง ก็ดีเหมือนกันฮะ damage ก็เบานิดนึง เฮ้ยถ้ำนี้ ถ้ำนี้รู้สึกว่าโหของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห copper หินงอกหินย้อยเยอะมาก อุ้ยเยอะมาก อ้าว อันนี้มันทุเรศกันนี่หว่า ผม ผมขออนุญาตอุดน้ำตรงนี้ไว้ก่อน คือโคตรเกลียดเลย เอามาทำไมอ่ะ แล้วไหลทีนี่แบบโอ้โห อ๋อ ข้างบนเป็นไอ้นี่ใช่ไหม ตรงนี้มันทะลุตรงไหนอ่ะ ขอ ขอดูแป๊บนึงนะ อ่ะ อ้าว อ๋อ ตรงนี้เอง ดีแหละ เดี๋ยวผมขอตัวกลับไปเอาของแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ สวัสดีเช้าที่สดใสกันอีกครั้ง ผมคิดว่าผมจะไม่เอาเตียงไปแล้ว เพราะว่า เพราะว่าผมแบบถ้าค่ำคือผมจะฟาร์มตรงนั้นยาวๆเลยไม่นอนเลยอะ ผมจะไม่นอนเลยประมาณว่าแบบให้แฟนทอมเกิดอะ <laughs> เอ้ยแล้วถ้าเมื่อกี้เราหายไปไหน เอาชิปหายแล้ว เนี่ยคาแต่โมไปไหนแล้วเนี่ย อยู่ไหนวะ ถ้ำนี้หรือเปล่าใช่ไหม ใช่จริงด้วย มาดิ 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 ทำนี้หรือเปล่า ใช่จริงๆด้วยฮะ เดี๋ยวคนละถ้ำวะ ถ้ำนี้แหละเนี่ย ผมจำได้ว่ามีเหล็กตรงนี้ แล้วก็มีบล็อกเดียว เพื่อตรงนี้ก็ไปได้นะ เราจะสำรวจข้างล่างก่อนไหม ไปตรงนี้ก่อนดีกว่า เพราะ เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ ตรงนี้ก็รีบสเลต สเลต แล้วตรงนี้ก็ข้างล่าง เอ๊ะ ตรงนี้คุ้นๆแฮะ คุ้นไหมนะ คุ้นๆนะตรงเนี้ย แต่จำไม่ได้แฮะ หินพวกนี้เยอะมาก ก็มีดิน ดิน ดินพี่มึงอะ หิน เออ ผมได้ยิน เสียงอะไรไม่รู้ ถ้าใคร ที่เล่น Minecraft หนึ่งจุดสิบเจ็ด จะรู้ฮะ มันเป็นเสียงแบบ เป็นเสียงหลอนๆน่ะ คือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ผู้พัฒนา Minecraft เขาคิดอะไรอยู่ จะให้เกมแบบ สนุกสนุกเป็นเกม แนว horror เหรอ เอาจริงดิ <laughs> แต่เขาว่าก็เป็นสีเพิ่มสีสันในเกมนะ แต่ผมไม่อยากได้เลย โอ้โห เสียงอย่างหลอน ดีนะเล่นตอนเช้า เล่นตอนกลางคืนนี่รู้เรื่องเลย หูเหล็กเยอะมาก ตรงนี้กาเวลระวังฮะ ขุดไปแล้วแบบถล่มนี่ใช่ไหม โอเค ผมมีบล็อกต่อไม่ในชิปหายแล้ว ไม่เป็นไรขุดเอาก็ได้ โอ้โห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 ยังมืดเลย เชี่ย โคตรมืด มืดจัด ถ้ำนี้อย่างเยอะเลย ว่าผมลงนี่แบบ เพราะว่าผมจะลงเหมืองสักแบบ แบบเป็น เป็น สามสี่คลิปดีไหม ทุกคนก็จะว่ามันเยอะเกิน แต่คือต้องสำรวจให้ครบไง คือแบบ โห มันเยอะมาก เยอะมากๆเลยแหละ จริง